สวัสดีค่ะ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยการแยกตัวประกอบนะคะ เป็นคลิปที่2นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนเลย ก็คือ จากที่เราสรุปคลิปที่แล้วมานะ มันมีอยู่5ขั้นตอนนะ วิธีการแยกตัวประกอบก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะจัดให้มันอยู่ในรูปทั่วไปก่อน ขั้นตอนที่2เราจะแยกตัวประกอบให้เป็น2วงเล็บ ขั้นที่3เราจะใช้สมบัติจำนวนจริง m คูณ n เท่ากับ0จะได้ m เท่ากับ0และ n เท่ากับ0ขั้นที่4เราจะแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเพื่อหาคำตอบ พอเราได้คำตอบแล้วเราจะมาทำขั้นที่5ก็คือตรวจสอบคำตอบนะคะ โอเค เรามาต่อตัวอย่างที่4นะ ตัวอย่างที่4ของเราจะอยู่หน้าที่76จงแก้สมการ 2x กำลังสองลบ x ลบ10เท่ากับ0เราก็จัดให้มันอยู่รูปทั่วไปแล้วเราก็แยกให้มันเป็น2วงเล็บเลย อะไรคูณกันแล้วได้ลบ10บวกกันแล้วได้ ลบ1นะสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ1นะ เราก็แยกออกมาเป็น 2x ลบ5คูณด้วย x บวก2เท่ากับ0 m คูณ n เท่ากับ0จะได้ m เท่ากับ0และ n หรือ n เท่ากับ0นะ ทีนี้ก็มาแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เอาบวก5มาบวกเข้าทั้งสองข้าง เอา1ส่วน2คูณเข้าทั้งสองข้างได้ x เท่ากับ5ส่วน2ส่วนฝั่งนี้ได้ x เท่ากับลบ2นะ นี่เราจะเห็นว่า x มันเท่ากับเศษส่วนได้ คลิปเมื่อกี้เรามีแค่จำนวนเต็ม แต่อันนี้เราจะเห็นเป็นเศษส่วนแล้ว ทีนี้พอแก้เสร็จเราจะมาตรวจสอบคำตอบ โดยแทน x เท่ากับ5ส่วน2ในสมการตั้งต้นเลยสมการนี้ คือ 2x กำลัง2ลบ x ลบ10เท่ากับ0จะได้เป็น2คูณด้วย5ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ลบ5ส่วน2ลบ10เท่ากับ0พอยกกำลัง2แล้วอันนี้ได้25ส่วน4นะ ส่วน4กับ2ก็ตัดกันเหลือ2ลบด้วย5ส่วน2ลบ10ได้อันนี้ลบกันได้20ส่วน2ลบ10ก็จะได้0เท่ากับ0เป็นจริง5ส่วน2แทนแล้วเป็นจริงนี้มาแทน x เท่ากับลบ2บ้าง x เท่ากับลบ2ในสมการเดิมเราเลยได้2คูณลบ2ทั้งหมดกำลัง2ลบ ลบ2ลบ10เท่ากับ0ก็ได้2คูณ4บวก2ก็คือ ลบเจอลบเป็นบวกนะอย่าลืมนะเครื่องหมายลบ10เท่ากับ0ได้0เท่ากับ0ก็เป็นจริงดังนั้น x เท่ากับ5ส่วน2และ x เท่ากับลบ2แทนแล้วมันเป็นจริง เป็นจริงก็คือมันเป็นคำตอบของสมการนะคะ เสร็จแล้วง่ายมาก ทำเหมือนเดิมเรานั่นแหละ แต่แค่เราได้คำตอบมาในรูปเศษส่วน ตัวอย่างที่5หน้า76นะคะ จงแก้สมการ y กำลังสองเท่ากับ1ส่วน6 y บวก2ทีนี้มันยังไม่อยู่ในรูปทั่วไป เราก็จัดให้มันอยู่ในรูปทั่วไปนะ ทำให้มันมาอยู่ฝั่งซ้ายมือทั้งหมดเท่ากับ0พอมาอยู่แล้ว ทีนี้เราเห็นมันเป็น ส่วนมันเป็นเศษส่วน เราไม่อยากให้มันเป็นเศษส่วน เราก็เลยคูณ6เข้า เพราะว่ามันส่วน6คูณ6เข้าทุกพจน์เลยนะ ทุกพจน์เลย ก็จะได้ 6y กำลังสองลบ y ลบ12เท่ากับ0พอมันอยู่ในรูปทั่วไปของเราแล้ว แล้วก็แยก2วงเล็บเลย อะไรคูณกันแล้วได้ลบ12บวกกันแล้วได้ลบ1ทีนี้ตัวนี้มันเป็น 6y ก็แยกเป็น 2y กับ 3y นะ แล้วก็กระจายเข้า ว่ามันเป็นตัวนี้ไหม เราก็ลองเช็คดู ครูจะไม่สอนนะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วนี่2วงเล็บ ทีนี้จะได้ 2y ลบ3ก็คือเอาวงเล็บนี้มาเท่ากับ0แล้วก็วงเล็บนี้มาเท่ากับ0 2y ลบ3เท่ากับ0แก้ออกมาแล้วได้ y เท่ากับ3ส่วน2ฝั่งนี้แก้เสร็จแล้วได้ y เท่ากับลบ4ส่วน3อยากรู้ว่า2ตัวนี้เป็นจริงไหม ก็เอามาแทนค่า y เท่ากับ3ส่วน2ใน สมการนี้เราเลย y กำลังสองเท่ากับ1ส่วน 6y บวก2จะได้3ส่วน2กำลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ1ส่วน6คูณ3ส่วน2บวก2พอแก้เสร็จแล้วนะ จะได้9ส่วน4เท่ากับ9ส่วน4ก็เป็นจริง ทีนี้มาแทน y เท่ากับลบ4ส่วน3ในสมการเดิม ก็แทนลงมาเลย แทนแล้วจะได้16ส่วน9เท่ากับ16ส่วน9สมการเป็นจริง สมการเป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการคือลบ4ส่วน3และ3ส่วน2มีทั้งสองเลยนะสองคำตอบ มันไม่ยากหรอกเราแค่ไปบวกลบ เศษส่วน เฉยๆเราต้องแม่นเครื่องหมายนะ ก็คือ ลบเจอลบเป็นอะไรเป็นบวกลบเจอบวกก็เป็นลบอย่างเงี้ย โอเค ตัวอย่างที่6หน้า76จงแก้สมการ ลบ 0.5 เมื่อกี้เป็นเศษส่วนตอนนี้เป็นทศนิยมแล้วนะ ลบ 0.5 z กำลังสองบวก z ลบ 0.5 เท่ากับ0มันเป็น อยู่ฝั่งซ้ายแล้วแต่ทีนี้เราอยากให้มันเป็น จำนวนเต็มนะไม่อยากให้มันเป็นทศนิยมคูณอะไรเข้า คูณ10เข้า คูณ10เข้าต้องคูณทุกพจน์เลยนะ คูณอันนี้ด้วย คูณ10ฝั่งนี้ด้วย คูณทุกพจน์เลย ก็จะได้ลบ 5z กำลังสองบวก 10z ลบ5เท่ากับ0อยู่ในรูปทั่วไปของเราแล้ว ทีนี้ มันสามารถ ตัดทอนได้ หรือว่านำลบ5มาหาร ทั้งหมดเลยทั้งทุกพจน์เลย ที่นำลบ5มา หารก็คือ ถ้าลบ5เนี่ย ตรงนี้หารด้วยลบ5แล้วมันจะเป็นบวก ก็คือลบหารลบแล้วจะเป็นบวก เราอยากให้ตรงนี้ตรงที่มันเป็นสัมประสิทธิ์ของกำลังสองอยากให้มันเป็นค่าบวก เราก็เลยนำลบ5มาหารทุกพจน์เลย หารพจน์นี้ด้วยนะ ลบ5หารเสร็จแล้วจะได้ z กำลังสอง อันนี้บวกหารลบได้ลบนะ อันนี้ลบหารลบได้บวกเท่ากับ0ทีนี้เราก็มาแยกเป็น2วงเล็บ ได้ z ลบ1คูณ z ลบ1เท่ากับ0ทีนี้วงเล็บมันเหมือนกันเราดึงมาแค่ตัวเดียวก็คือ z ลบ1เท่ากับ0ก็นำบวก1มาบวกเข้าทั้งสองข้างได้ z เท่ากับ1อยากรู้ว่า z เท่ากับ1เป็นคำตอบไหมก็เอามาแทนในสมการเริ่มของเรา z เท่ากับ1ก็เป็น1ลบ 0.5 คูณ1กำลังสองบวก1ลบ 0.5 เท่ากับ0บวกลบกันแล้วได้0เท่ากับ0แสดงว่าสมการเป็นจริง ถ้าสมการเป็นจริงก็คือคำตอบของสมการคือ1ก็คือตัวนี้แหละ โอเค ตัวอย่างหมดแล้วนะครูจะพาทำแบบฝึกหัด ที่ 3.2 หน้า 78 นะ ครูจะพาทำข้อ 1 ข้อ 2 2 ข้อแรกและ 2 ข้อสุดท้าย นะ 2 ข้อแรกข้อ 1 x กำลังสองลบ225เท่ากับ0ทีนี้ มันคือ ผลต่างกำลังสองนี่เราทำให้มันอยู่ในรูปกำลังสองได้ผลต่างกำลังสองคือ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังเท่ากับ0ได้2วงเล็บแล้ว ก็นำมา เท่ากับ0ก็เป็น x บวก15เท่ากับ0ได้ x เท่ากับลบ15 x ลบ15เท่ากับ0ได้ x เท่ากับ15อันนี้คือครูตรวจสอบคำตอบมาแล้วนะ คำตอบมันเป็นจริง ก็คือ x เท่ากับลบ15และ x เท่ากับ15ก็คือเป็นคำตอบของสมการนะครูตรวจสอบมาแล้ว ต่อมาข้อ2ข้อ2คือ y ลบ21ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้มันคือ แยกออกมาเป็น สองวงเล็บคูณกันนะ ก็คือ y ลบ21คูณด้วย y ลบ21เท่ากับ0นี่ครูบอกว่าถ้าสองวงเล็บมันคูณกันแล้วมันเป็นตัวเดียวกันก็ดึงมาแค่ตัวเดียว เป็น y ลบ21เท่ากับ0จะได้ y เท่ากับ21อันนี้ครูก็ไปตรวจสอบคำตอบแล้ว มันเป็นจริง จะได้ว่าคำตอบของสมการคือ21นั่นเอง ต่อมาข้อ19 p กำลังสองลบ8 p กำลังสองเท่ากับ 8p ลบ16ครูก็จัดให้มันอยู่ในรูปสมการทั่วไปนะ พอจัดแล้วอะไรคูณกันได้16บวกกันแล้วได้8ก็คือ4แล้วก็4จะได้ p บวก4คูณ p บวก4สองวงเล็บเหมือนกันหยิบมาแค่วงเล็บเดียวจะได้เป็น p บวก4เท่ากับ0ได้ p เท่ากับลบ4ครูตรวจสอบมาอีกแล้ว มันเป็นจริง คือ p เท่ากับลบ4เป็นจริง ดังนั้นคำตอบของสมการคือลบ4ต่อมาข้อสุดท้ายง่ายไหม ง่ายมากเลยครูคุยคนเดียว t กำลังสองลบ100เท่ากับ 21t มันยังไม่อยู่ในรูปทั่วไปก็ทำให้มันอยู่ในรูปทั่วไป เป็น t กำลังสองลบ 21t ลบ100เท่ากับ0นะคะทีนี้อะไรคูณกันแล้วได้ลบ100อ่ะครูบอกก่อนตรงนี้มันเป็นลบแสดงว่าในวงเล็บสองวงเล็บนี้ต้องเครื่องหมายต่างกัน อันไหนจะเป็นเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกก็มาดูค่านี้ ค่าลบมันมาก แสดงว่าในวงเล็บนี้ต้องให้ค่าลบมาก อะไรคูณกันแล้วได้ลบ100ก็คือ25กับ4บวกกันแล้วได้ลบ21แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นลบ ได้ t ลบ25คูณ t บวก4เท่ากับ0ก็จับมาเท่ากับ0 t ลบ25เท่ากับ0ได้ t เท่ากับ25หรือ t บวก4เท่ากับ0ได้ t เท่ากับลบ4ตรวจสอบคำตอบแล้วเป็นจริง t เท่ากับ25เป็นจริง t เท่ากับลบ4ก็เป็นจริง ดังนั้นคำตอบของสมการคือลบ4และ25ง่ายมาก4ข้อทำแป๊บเดียวเอง แต่อันนี้ครูไม่ได้สั่งเป็นการบ้านนะนักเรียนลองไปทำดูนะ สรุปที่เราทำมาเมื่อกี้ ขั้นตอนของมันก็คือ ขั้นที่1จัดรูป ขั้นที่2แยกตัวประกอบให้เป็น2วงเล็บ หรือว่าดึงออกมาอะไรแล้วแต่ ทีนี้ใช้สมบัติ m คูณ n ก็คือ2ตัวคูณกันแล้ว ตัวหนึ่งจะเท่ากับ0อีกตัวหนึ่งก็เท่ากับ0ต่อมาขั้นที่4พอจับมันเท่ากับ0แล้วก็แก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเพื่อหาคำตอบ พอได้คำตอบขั้นที่5ขั้นสุดท้ายเอามาตรวจสอบคำตอบว่ามันเป็นจริงไหม โดยการแทนลงไปในสมการแรกที่เขาให้มานะคะ เป็นจริงเราก็สรุปว่าตัวที่แทนไปคือคำตอบของสมการโอเคจบวิธีการแยกตัวประกอบแล้ว มีของขวัญให้ไปคิดเล่นๆ ก็คือใบงานที่ 3.7 และ 3.8 นะ ง่ายๆเอง โอเคค่ะ บ๊ายบาย